ที่รักผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ
ผมไม่ได้ตั้งใจ
เมื่อก่อนผมไม่ได้เป็นแบบนี้นะตอนนี้ผมเปลี่ยนแล้ว
ตอนนี้ผมเปลี่ยนแล้ว
คุณอย่ามาประชด
ประชด
ช่างเหอะ ผมไม่อยากพูดละเดี๋ยวคุณไม่สบายใจอีก
เดี๋ยวคุณก็ไม่สบายใจอีก
นี่คุณช่วยทำตัวให้มีเหตุผลหน่อย
เหตุผลหน่อย
ถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะไม่ให้ผมมีพื้นที่ส่วนตัวเลยเหรอ
มีพื้นที่ส่วนตัวเลยเหรอ
ก็ผมขอโทษคุณไปแล้วไง คุณจะเอาอะไรอีก
เอาอะไรอีก
ถ้าผมเลิกกับคุณแล้วอ่ะผมจะไม่มีแฟนใหม่
ผมจะไม่มีแฟนใหม่
What the fuck เก่งจังเลยคุณตอบได้ทุกคำเลยอะ
คุณก็เก่งเหมือนกัน
แต่ บางคำผมไม่ได้พูดกับคุณนะ คุณรู้ได้ไงอะ
ฉันจำมาจากแฟนเก่านะ แล้วคุณรู้ได้ไงว่าฉันตอบถูก
ครับเพราะแฟนเก่าฉันก็ตอบแบบนี้เหมือนกันอะ